จบแล้วนะคะ แข่งวันแรกในสนามที่ 2 พรุ่งนี้เป็นสนามที่ 3 นะคะ อีกวันหนึ่งเป็นวันอาทิตย์ก็นี่เลย
จ้าวันนี้กี่ชั่วโมงครับ
วันนี้ 4 ชั่วโมง 3 คน 1 ชั่วโมง ชั่วโมงครึ่ง ชั่วโมงครึ่งค่ะ แต่เป็นมาที่ 2 ตามที่บอกไปวันนี้มาทั้งวันนะคะ ก็วันนี้พี่นัทก็ จบคนสุดท้ายนะคะ ได้ที่ 1 ของรุ่นนะคะ Super NZ แล้วก็ Overall อยู่ที่ 13 นั่นเองค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ วันนี้รถแรงๆมันเยอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาใหม่ เพราะว่าเรามาเพื่อ Overall ค่ะ วันนี้ก็ได้ช่อมะกอกช่อที่ 2 นะคะ เอากลับไปให้ป๊าป๊า ป๊าป๊าดีใจไหม แล้วก็ได้ถ้วยด้วยนะคะ อันนี้ใส่ป๊อปคอร์นได้ไหม <laughs> เอาใส่ไม่ได้หรอ โอเค ไม่เป็นไร แล้วก็ได้หมวกสีเหลืองที่ชอบมาอีกทีนะคะ เพราะฉะนั้นก็วันนี้ ก็โอเคค่ะ แต่พรุ่งนี้น่าจะหนักกว่า เพราะว่าพรุ่งนี้ 5 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง สนามนี้ตอนนี้ก็พูดง่ายๆ ไม่ค่อยตื่นเต้นเหมือนแต่เดิมแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้